ลองดูซิว่าตรงนี้ของเรายุบหรือเปล่าใช่ไหมคะขมับตอบหรือเปล่า เรื่องขมับตอบเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระดูกที่มันยุบตัว กระดูกที่มันยุบตัวและแผ่นไขมันชั้นลึกตรงนี้ด้วยดังนั้นเรื่องของขมับเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระดูกแล้วก็ไขมันชั้นลึก เราก็ควรจะเลือกที่มันเป็นเนื้อแข็งนะ อี พี ที คิว ก็ควรจะใช้สีฟ้า เอส ห้าร้อย ใช่ไหม ถ้าเป็นจูวีเดิมก็ควรจะเลือกใช้วอลูมาตามทฤษฎีใน textbook ตอนเราเรียนในคลาสเนี่ยมันไม่มีอะไรกำหนดตายตัวว่าขมับมันจะต้องข้างละหนึ่งซีซี นะคะ เราต้องตรวจให้ได้ว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยความยุบของเขาควรจะใช้เท่าไหร่ แต่โดยขั้นต่ำแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งซีซี ฉะนั้น คนไข้ก็จะรู้ว่าเฮ้ยบางคนเติมหนึ่งซีซีเราไม่เต็ม เพราะว่าเรายุบเยอะเหลือเกินหมอถึงบอกว่าเวลาเรามีอาการโครงหน้าเราไม่ต้องรอเยอะ ไม่ใช่แบบเราเห็นขมับยุบแล้วเฮ้ยเดี๋ยวค่อยเติม แล้วยังไงอะรอไปเยอะต้องเติมแบบ สองสาม ซีซี หมอเคยเติมขมับเยอะสุดประมาณสี่ ยุบเยอะจริงๆ แล้วพอขมับมันยุบเยอะเนี่ย มันจะทำให้โหนกแก้มเราเด่นขึ้นมาด้วยนะคะดังนั้นคนที่รู้สึกว่าโหนกแก้มใหญ่อะหมอพูดบ่อยมากว่าให้เช็คว่าขมับหรือแก้มตอบหรือเปล่า ดังนั้นถ้าคนที่ขมับตอบเยอะจริงๆเนี่ยเราจะวางตัวแข็งลงไปก่อน อันนี้เทคนิคของหมอนะคะ เทคนิคของที่ได้ไปเรียนกับ อี พี ที คิว เนี่ยแหละ เราวางตัวแข็งไปเหมือนเราทำถนนน่ะ เราต้องใส่คอนกรีตลงไปข้างล่างก่อน วางตัวแข็งไปก่อน แล้วเราค่อยจะเอาตัวอ่อน วางข้างบนให้เต็ม และหลอกตา เวลาขมับตอบ เราตอบแบบนี้เลย เป็นวงกว้างอย่างนี้เลย แต่เวลาเราแก้ฟิลเลอร์ ครีมมี syringe ฟิลเลอร์สักอันได้ไหมมาเอามาให้พี่หน่อย ฉะนั้นเนี่ยที่เรายุบขนาดเนี้ย บางทีเราเติมหนึ่งซีซีมันก็จะต้องใส่มาข้างหน้า เพื่อให้แนวของขมับที่มันตอบเนี่ยเสมอกับโหนกแก้มเรา นี่ขนาดหมอเติมแล้วนะยังดูยุบเลย แค่นี้เองบีบออกมามันนิดเดียว ไม่รู้มันหนึ่งซีซีมันเท่ากับหนึ่งช้อนชาหรือเปล่าหมอก็ไม่แน่ใจในหน่วย มันแค่นี้เองอะเพราะนั้นแบบคนที่บอกว่าอุ้ยฉีดฟิลเลอร์แล้วน่าจะใหญ่นั่นนี่นู่นคือฉีดผิดนะคะ ฉีดผิดชั้นเนี่ยปืดเข้าไปหนึ่งซีซี ถ้าคนยุบเยอะหนึ่งซีซีมันไม่เต็มอยู่แล้ว ฉะนั้นตอนนี้ใครขมับยุบนะคะ ก็เติมได้เลย ไม่งั้นจะใช้มากกว่าหนึ่งซีซีนะคะ สองข้างข้างละหนึ่งซีซี ฉะนั้นเวลา inbox มันถามว่าขมับตอบเนี่ยใช้เท่าไหร่ เราในคลินิก แอดมินของหมอ พนักงานของหมอก็จะตอบขั้นต่ำไป เราไม่สามารถฟันธงได้จากรูปที่ส่งมา เราส่ง เราให้ส่งรูปมาเนี่ยเพื่อประเมินขั้นต้นใช่ไหมคะ แต่คนไข้จะรู้จำนวนซีซีแน่นอนเนี่ยเกิดจากหมอที่ตรวจให้นะคะ ขมับยุบนะคะ ขมับตรงนี้นะ